สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาอัปเดตสต็อกรถกระบะไททันกันนะคะพี่ๆ รถสวยคุณภาพดีการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อจมน้ำนี่ต้องที่ J Motor Trade เท่านั้นค่ะ รถสวยมีใบการันตีรับรองรับประกันเลขไมล์เลยนะคะพี่ๆ สนใจเข้ามาดูรถทดลองขับโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะ น้องกวางค่ะ คันแรกนะคะเราก็จะมาพบกับ Triton แคปเตี้ยนะคะ ตัวนี้จะเป็น สองจุดห้า จี แอล ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ ห้า สปีดนะคะ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ Airbag เอ บี เอส เนาะ ถัดมาคันนี้จะเป็นแคปยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดาเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น จี แอล เอส Plus นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถัดมาคันขาวนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันค่ะ พี่ไททันของเราคันนี้ได้ โฟร์ wheel ด้วย ได้ โฟร์ wheel ไม่พอ ได้เกียร์ออโต้อีกต่างหาก รถปี สองพันสิบสอง ค่ะ สภาพใหม่โครงสร้างเดิมกริบๆเลยนะคะ คันนี้ รถผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ ถัดมาของเราก็จะเป็น Triton Athlete ค่ะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ มัลติฟังก์ชัน เบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันสีเทาคันนี้ จี แอล เอส แอล ที ดี Plus เกียร์ออโต้เหมือนกันค่ะ อยากให้พี่ๆได้เข้ามาดูรถได้มาทดลองขับด้วยตัวเองนะคะ รถสวยการันตีอยู่แล้วค่ะ รับประกันนานสูงสุด หนึ่ง ปีเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นเอง อุปกรณ์ครบสภาพป้ายแดงเลยนะคะพี่ๆ คันสีดำคันนี้จะเป็นตัว จี แอล เอส แอล ที ดี Plus เหมือนกันค่ะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ครบ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ กุญแจรีโมท มีกันชนหลังด้วยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น จี แอล เอส แอล ที ดี Plus ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเนาะ ในส่วนของคันสุดท้ายของเราคันนี้ ออปชั่นเต็มมาก จะเป็น จี ที Premium ค่ะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ พิกัดร้านจะอยู่ตรงศรีนครินทร์สามสิบ นะคะ เลยปากซอยมาประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ ร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือหลังคาสีแดงสวยสง่าเลยค่ะพี่ๆ J Motor Trade ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ